ก็โดยรวมๆแล้วดูแล้วยังไม่เต็มร้อยเปอร์เซ็นต์นะเพื่อนแต่ก็ ดูแปลกหูแปลกตาไปเลยนะครับไม่ค่อยไม่ได้มานานแล้วนะครับนี่ ผมจอดรถอยู่ตรงที่จอดมอเตอร์ไซค์ใต้ดินนะครับแล้วก็ขึ้นมา ขึ้นมาบริเวณชั้นหนึ่ง โซนกาวนะครับที่เป็น food court นะครับที่เคยเป็น food court เดี๋ยวจะพาไปดูนะครับปลายังอยู่ไหม นี่นะครับรวมๆก็มีการทำสระน้ำใหม่ มีการทำสระน้ำใหม่นะครับ ไปครับ อ๋อบริเวณนี้ครับน้ำพุเรายังอยู่นะน้ำพุนะเพื่อนน้ำตก น้ำตกยังอยู่นะครับ นี่เดอะมอลล์บางแคต้องมีน้ำตกนะครับผม ผมนะครับผมเห็นเดอะมอลล์เดอะเดอะมอลล์บางแคนะครับ น้ำตกอันนี้นะครับมีคู่กับเดอะมอลล์บางแคมาตั้งแต่เปิดเลยนะครับ ตอนนั้นผมยังเป็นนักเรียนอยู่เลยนะครับมาเที่ยวกันกับเพื่อนๆ นะครับนี่โหทำน้ำใหม่ใสแจ๋วเลยครับ อ่า แต่เรามาดูนะครับปลาอยู่ไหมครับปลาเรา ปลาไอช่อนอเมซอนนะครับ นี่นะครับบริเวณบ่อปลาที่แต่ก่อนมีปลาตัวใหญ่ที่ชอบพาลูกมาดูนะครับ เขาตอนนี้ปลาใหญ่ยังไม่เห็นนะ แต่เห็นปลาสีส้มไหมครับอันนี้ปลาเล็กนะ เดี๋ยวจะเดินอ๋อปลาใหญ่ยังอยู่นะครับเพื่อนเพื่อนเห็นไหมครับ นี่นะครับนี่นะครับ ปลาใหญ่ของเรายังอยู่นะครับแต่อันนี้น่าจะเป็นเทพา เทพาเปล่าตัวที่เป็นปลาช่อน ตัวใหญ่ยังไม่เห็นนะครับ ไม่รู้ว่าหายไปไหนนะครับ ตรงนี้คือบริเวณลานหน้าน้ำพุนี่นะครับนี่ เดอะมอลล์บางแคของเรานี่ก็จะมีมาคู่น้ำพุมาแต่ไหนแต่ไรเลยนะครับตั้งแต่ห้างเปิดเลยนะครับกับเนี่ยครับบ่อปลาเนี่ย ที่เป็นจุดดึงดูด สายเซลฟี่อะไรอย่างเงี้ยนะครับ แล้วก็อีกหนึ่งจุดนะครับที่ผมอยากขึ้นไปสำรวจนะครับว่ามีอะไรเปลี่ยนแปลงบ้างนะครับคือชั้นสี่ ชั้นสี่แต่ก่อนเป็นโซนเด็กนะครับจะมี ต้นไม้ที่กระพริบตาได้แล้วก็เป็นเหมือนท้องฟ้าสวยๆนะครับบริเวณชั้นสี่ข้างบนนะครับเดี๋ยวเราไปดูนะครับว่าชั้นสี่มีอะไรเปลี่ยนแปลงบ้างครับ บรรยากาศโดยรวมๆในโซนฟู้ดคอร์ทนะครับค่อนข้างจะคล้ายๆ คล้ายๆที่เคยมาสมัยก่อนนะครับก็จะมีสับที่สับที่เปลี่ยนร้านกันนิดหน่อยนะครับทำให้เดินยากหน่อยแต่ก็ เดินสักรอบสองรอบก็น่าจะคุ้นครับผมเดี๋ยวเราลองขึ้นไปดูโซนเด็กเล่นข้างบนดีกว่าครับน่าจะสวยกว่าแต่ก่อนแน่ๆเลยครับเดี๋ยวไปดูนะครับ อืม เพื่อนๆเชื่อไหมครับ ผมขับแกร็บนะครับเนี่ยงานร้านอาหารใน food court พวกนี้นะครับ ผมไม่เคยรับเลยสักงานนะครับ ผมเป็นแกร็บที่ไม่ได้วิ่งอาหารนะ ผมเป็นผมเป็นแกร็บที่ขับ รับคนครับ รับพัสดุสิ่งของนะครับ จะไม่รับออเดอร์อาหารเลย สมองไม่ดีจำไม่ได้ครับ ร้านไหนร้านนั้นนะต้องลืมของต้องอะไรออเดอร์ไม่ครบอะไรอย่างเงี้ยก็เลยตัดปัญหาไม่วิ่งไปเลยครับ ผมจะวิ่งของชิ้นใหญ่ๆ วิ่งไกลๆไปเลยนะครับ บิน นะครับ เดี๋ยวเราขึ้นบันไดเลื่อนไปครับ เดี๋ยวไปดูชั้นสี่กัน ชั้นของเล่นเด็กนะครับ ว่ามีอะไรแปลกหูแปลกตามั่งนะครับ ถ้ามีอะไรน่าสนใจก็เดี๋ยว วันเสาร์อาทิตย์ผมจะพาลูกสาวมานะครับผม อ่ะเดี๋ยวเราไปดูกันก่อนครับผม นี่บริวารตรงนี้ก็เป็นชั้น ชั้นสามชั้นสามนะครับนี่ อ่าเดี๋ยวผมกลับกล้องให้ดูนะครับผม อ่า ตรงนี้เป็นน้ำตกบริเวณชั้นสองชั้นสองนะครับ ชั้นสองน่าจะชั้นสอง เนี่ยมองลงไปนะครับมาสวยงามทีเดียวนะครับ เห็นบ่อปลานะครับ เดี๋ยวไปดูกันชั้นสี่ น่าจะสวยกว่าเดิม ผมชอบที่นี่ชั้นสี่มากนะครับ สวย เป็น เป็นน่าจะเป็นไมค์ดีของเด็ก เล็กๆหลายๆคนเลยทีเดียวนะครับสำหรับชั้นสี่เดอะมอลล์บางแคนะครับ สวยงามทีเดียว ในบริบรรยากาศบริเวณห้างนะครับ ถึงจะไม่ร้อยยังไม่ยังไม่เสร็จดีร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ แต่บริเวณร้านค้าอะไรต่างๆ ก็เปิดหมดแล้วนะครับ ก็กลับมาช้อปปิ้งอะไรกันได้เหมือนเดิมนะเพื่อนสั่งออเดอร์อะไรมาก็ได้เดี๋ยวผมวิ่งไปส่งให้ที่บ้านก็ได้ครับ บ้านไหนโชคดีก็เจอผมไปส่งของไปนะครับ ก็ ก็ถ้าบ้านไหนเจอผมก็ทักทายกันได้ครับผม นะ อ่าจากบริเวณจุดตรงนี้นะครับตรงโถงกลางห้างนะครับ มีมังกรตัวเบ้อเร่อครับ ตัวสวยเลย นี่นะครับ อ่า ตรงกับโซนข้างล่างก็คือเป็นโซนขายสินค้าใน กลางห้างครับ ตรงนี้เป็นเป็นโถงกลางห้างนะครับ ชั้นหนึ่ง ชั้น G G เปล่าวะ G G มั้ง นะครับ นี่มังกรสวยเลยนะครับ นี่โอ้ นะครับ การกลับมาครั้งนี้นะครับ ของเดอะมอลล์บางแค ถึงจะยังไม่เสร็จสมบูรณ์ร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ ผมพูดได้เลยว่าการกลับมาที่ปรับปรุงครั้งนี้ถือว่าเป็นการปรับปรุงที่แปลกหูแปลกตามากทีเดียวนะครับ เชิญชวนมาเดินกันได้นะครับ นี่ นะครับ ก็ยังเป็นที่พักผ่อนหย่อนใจของเราได้เหมือนเดิมนะครับผม ตอนนี้เราอยู่บันไดเลื่อนจะขึ้นชั้นสี่แล้วนะครับ เราไปดูพร้อมกันครับผม สวยไหมครับ การกลับมาของเดอะมอลล์ครั้งนี้สวยนะครับ สวยมาก นี่ขนาดยังไม่ยังไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์นะ ยังไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์ผมเชื่อว่าเดี๋ยวพอเสร็จร้อยเปอร์เซ็นต์นะ เด็กๆจะปรี่กันเข้ามาที่นี่แน่นอน เพราะผมดูแล้วเขาทำสีสันสวยนะครับ ท้องฟ้าอะไรนี่ทำใหม่หมดเลย ต้นไม้ไม่มีแล้ว ต้นไม้ที่กระพริบตาได้ไม่มีนะครับ ยังคงที่เป็นโดมเป็นท้องฟ้าอยู่นะครับนู่นตรงนู้น ผมไม่ได้เข้าไปใกล้นะครับ มันมีเสียงเพลงนะครับ ผมดูดออกไม่ครบ นะครับ สวยนะครับ พาลูกพาหลานมาเที่ยวกันครับผมเดอะมอลล์บางแคครับ เปิดใหม่แล้ว โซนนี้เป็นโซนโรงหนังนะเพื่อน โซนโรงหนังนะครับ ยังไม่เสร็จดี โอ้ มีนี่ด้วยครับ วี อาร์ เครื่องเล่น เครื่องเล่น เครื่องเล่นนะครับ เป็นพวกสามมิตินะ อ่า โซนโรงหนังจริงด้วยนะครับ อันนี้ coming soon นี่ อันนี้คือ Harbor อ๋อ Mega Harbor Land นะครับ ก็กำลังจะมาเปิดนะครับ แต่ยังไม่เสร็จ น่าจะไวๆนี้นะครับ นี่ อันนี้ก็เป็นเครื่องเล่น เครื่องเล่นอะไรไม่รู้ แปลกตาเลย เด็กสมัยนี้เล่นอะไรกันไม่รู้ เจ็กไม่รู้เรื่องไง นี่นะครับ หน้าโรงหนังนะครับ เดี๋ยวเราลงกันไปแค่นี้ดีกว่าครับ ลงดีกว่านะครับ บอกได้เลยว่าว่าคลิปนี้ผมมา ขึ้นมาสำรวจเดอะมอลล์บางแคแล้วนะครับ ก็ยังไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์เดี๋ยวร้อยเปอร์เซ็นต์ผมพามาอีกรอบครับผมสำหรับคลิปนี้ฝากไว้เท่านี้ครับ สวัสดีครับ